ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ครบ 2 เดือน แตงโมเสียชีวิต ทนายสาคร สรุป 5 ประเด็น สุดท้ายจบแบบนี้ สาครศิริชัย ทนายความชื่อดัง เผยว่าตามที่มีข่าวว่าตำรวจจะสรุปคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ในวันที่ 26 เมษายนนี้ หลังจากตกเรือสปีดโบ๊ทกลางลำน้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา จากการติดตามข่าว ทนายสาคร ขอสรุปภาพรวมของคดีดังนี้ 1. คดีนี้เป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากประชาชนทุกระดับชั้น ทุกสาขาอาชีพมากที่สุด เป็นประวัติการณ์ทั้งนักการเมือง ดารา นักแสดงพ่อค้าประชาชน มากกว่ากรณีการเสียชีวิตของดาราท่านอื่น ที่มีการเสียชีวิตในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมา 2. เป็นคดีที่แหล่งชุมนุมของคนหิวแสงมากที่สุด เนื่องจากคดีนี้นักข่าวสื่อมวลชนทุกสายต่างให้ความสนใจนำเสนอข่าวทั้งสายอาชญากรรม สายการเมือง สายบันเทิง สายสังคม หากมีบุคคลใดปรากฏตัวท่ามกลางสื่อมวลชน และมีการให้ความเห็นเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นประเด็นใดมักได้รับความสนใจ และมีการนำเสนอข่าวปรากฏแพร่ในหลายสื่อทุกช่องทางในประเทศไทย 3. เป็นแหล่งชุมนุมของทนายที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยมากที่สุดอีกคดีหนึ่ง ซึ่งมีทั้งทนายความที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีโดยตรง และทนายความที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างแสดงความคิดเห็นในมุมมองของแต่ละคน โดยสุดท้ายทนายก็ขัดแย้งกันเอง แต่อย่างไรก็ตามคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ ดังที่กล่าวมาข้างต้น การแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเพื่อความชอบธรรมและมีเหตุผล เพื่อกระตุ้นการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเพื่อให้ผู้เสียชีวิตได้รับความเป็นธรรม ย่อมเป็นสิ่งที่ดี 4. เป็นคดีการเสียชีวิตของดาราที่มีการรวบรวมพยานหลักฐานมากที่สุดคดีหนึ่ง โดยพยานบุคคลมีการสอบปากคำถึง 140 ปาก ทั้งพยานบุคคลที่อยู่บนเรือขณะเกิดเหตุ พยานแวดล้อม กรณี พยานผู้เชี่ยวชาญ รวมทั้งวัตถุพยานต่างๆ โดยพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ให้ครอบคลุมเกี่ยวกับคดีมากที่สุด ทั้งนี้เพื่อให้สังคมคลายข้อสงสัย และได้รับความเป็นธรรมกับบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีทุกคน 5. ผลสรุปสุดท้ายของคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา เป็นกรณีความเสียชีวิตที่เกิดจากการกระทำโดยประมาทเท่านั้น มิใช่กรณีการเสียชีวิตเกิดจากการฆาตกรรม เพราะพยานหลักฐานที่ได้จากการสอบสวน ไม่สามารถตั้งข้อหาฆาตกรรม ตามที่หลายฝ่ายคาดหวัง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ